คุณผู้ชมครับตอนนี้พี่โออยู่หน้าโรงภาพยนตร์ที่ 5 เมเจอร์สุขุมวิทครับเพิ่งชมภาพยนตร์เรื่องบันทึกหนานจิงหรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Dead To Rights จบไปเมื่อสักครู่นี้รอบที่แล้วแล้วพี่โอก็ทำใจอยู่นานเพราะว่าพูดไม่ออกบอกไม่ถูกมันรู้สึกว่าเราอินไปกับหนังที่มีความยาว2ชั่วโมงประมาณ2ชั่วโมง20นาทีนะครับเราจมอยู่ในนั้นจมอยู่ในภาพยนตร์จนเราดิ่งพี่โอว่าเรื่องนี้มันหนักหนายิ่งกว่าหนังระทึกขวัญมันโหดร้ายทารุณทรมานดูแล้วในใจก็คิดว่าพอทีพอเถอะอย่าอะไรมากกว่านี้เลยแต่ก็ไม่ได้นะเพราะว่าเราติดอยู่ในสถานการณ์นั้นแล้วก็เหมือนกับเราเป็นคนที่อยู่ตรงนั้นไปด้วยนะครับเรารู้สึกเจ็บรู้สึกปวดรู้สึกโหดร้ายกับสงครามหนังเรื่องนี้เป็นหนัง period drama history war ก็ ย้อนยุคกล่าวไปถึงสมัยสงครามโลกที่ญี่ปุ่น มายึดเมืองหนานจิงหรือนานกิงที่ มีประชากรอยู่เป็นล้านคนแล้วก็ฆ่าชีวิตประชาชนไปกว่าเป็นเขาว่ากันว่าเป็นแสนนะในหนังเรื่องนี้ก็แสดงความโหดร้ายเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วพี่โอได้ดูหนังสงครามจีนของ Warner อีกเรื่องหนึ่งตงจี Rescue เรื่องนั้นนะพี่โอก็ให้10เต็มแล้วขั้นนั้นเป็นแค่เรื่องของชาวเกาะแต่เรื่องนี้มันไม่รู้จะมากกว่า10เต็มไปได้ขนาดไหนถ้าเรามีคะแนนแค่10เราก็ให้ได้แค่10แต่ในใจพี่โอทะลุเพดานไปอีกไกลเลยนะครับเรื่องนี้ เหมาะสมที่จะได้รางวัลเหมาะสมที่จะมีรายได้อะไรมากทั้งใจให้เรื่องนี้คือพี่โอคิดว่าพี่โอจะต้องดำดิ่งถึงเรื่องนี้อีก3วันก็คงไม่สามารถถอนภาพต่างๆออกจากหัวได้ มันแบบ พูดไม่ออกแล้วครับเอาแค่นี้แล้วกัน